อืมใช่ไหม อืม
อยากกินตำบักม่วงน้ำดอกไม้เนาะ
อืมโอ้แบบใหญ่ อืม แกะมาเลย อืม ใส่เลยนักเก็ตโอ้โหวัน อืมโอ้ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพระสองฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะมื้อนี้อาจารย์จะมากินไก่ KFC
มา ไก่ทอด KFC เก่าครับพี่น้องมาแซ่บๆกันเนาะ
แมน
ครับผม
กับซอสเกาหลี
นี่ครับผมเทเรียบร้อยแล้วครับ อืมซอสเกาหลีแดงๆรสจัดจ้านเลยโอเคเนาะ มาแซ่บๆกันนะครับเด้อ
แมนจ้า
เอาน้องมาหน่อยมา
กินไก่ป๊อบกัน
อืม พอดีมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปข้างนอกก็เลยซื้อซื้อแบบได้ทู่มากินนะบ่ต้องลงไปซื้อข้างนอกครับโอ้ยบ่ต้องลงไปตลาด อืม จ้ะ เอาใช่ล่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังเฮา
โก
อื ม อืมสมทรง
หืมแซ่บ แซ่บร้ายพี่น้อง
อืม กินโชว์ อืม
มาเด้อพี่น้องแซ่บหลายแซ่บค่ะ
อ้าว
โคกซ่า เย็นสดชื่
โคกสาๆพี่น้อง
น
เอาตั้งรถเอา อันนี้ซื้อกินนะครับบ่มีไผสนับสนุนอิหยังทั้งสิ้น
พ่อพ่อ
อืม เผ็ดแท้
อุ้ย
อืม
ลมน้ำโคกเขาจมูก
อ่ะ
ลมน้ำโคกเขาจมูกพี่น้อง
อืม
อืม
ลมเย็นๆ
อืมอืม อืม
อืม
มาพร้อมน้ำโค้ก เป่าให้ความเย็น จะทับกระชื้น
อืมอืม
อย่าลืมสูดลมหายใจก่อนกินน้ำโค้ก
อืม บ่
เฟ่
อืม อืม อืม
หมดสิบนาทีเลย
เฮ้พี่น้อง
เออบางแสงแสงหายเลย
บอก
นี่นะ อืม
อยู่ที่ไหน อันนี้ก็ตามมาดีแท้
หมดแล้วมั้ง โอ้โหพอไหม
ๆค่ะ
ไม่เอาไหม ฉีดฉีดน้อง
กินเลอะเทอะตามเลย ปากเลอะนะคุณเธอ
อืม อืม
แต่แห้ง
เอาไหม
ไม่เคยหยิบขึ้นมา
หยิบเอา
อร่อย อืม
อร่อยมาก อืม อืม
อยากบอกแท้ๆอืม อืม แซ่บ
อืม
แซ่บอันดับโลกหนึ่งร้อยแล้วพี่น้อง
พวกเจ้าสองกินกินเดียว
อืม อืม
แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม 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 แซ่บ อืม แซ่บ ชีสจุ่มเยิ้ม อืม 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 อืม
อืม
อืม
โอ้ยไงล่ะ
อืม อืม แซ่บโอเคเลย
มึงไงลูก
หัวเราะก่อนปิดปากจะเสร็จอาหารสิพุ่งเขากล้อง
มันเสียงดังกว่าหมูนะ
อืม ซอสเกาหลีกับเผ็ดนะ
เพื่อน
เดี๋ยวจะบีบให้เอาบ่ อืม
มาบีบให้น้องมา
อืม
ตรงนี้นี่
พอป่ะ ไม่ละ โอ้โหเผ็ด เผ็ดมาก
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ขออภัยอีหลีพี่น้อง คลิปนี้น้องไม่เฮ็ดเพื่อความบันเทิงและเฮ็ดเพื่อพี่น้องคือว่าทุกคนแต่
อืม
ที่น้องไม่เลิกบ่ได้เฮ็ดการเด้อพี่น้องแต่แบบว่าเออบ่ท่านตัดโตมันกะอันนี้ล่ะ ขออภัยด้วยพี่น้อง
อืมอืม
เฮ้ยสารป่าเปื่อนเบิดขอบเลย
สมส้มกิน
แซ่บ
ก็เลยสุก ระวังลืม
มากกว่าเมนูนี่มากบ่
ค่ะค่ะ
อืม
กินไก่ตัวไหนดีเราจะมากินไก่ตัวนี้ต่อไปด้วยเนาะ
เผ็ดบ่
โอ้ นี่ เช็ดปากก่อนนะ
นี่ เอา
น้ำน้ำน้ำ
แซ่บ อืม อันนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้ นี่ แซ่บกว่าหมูพี่น้อง <laughs> นี่ ที่มันอยู่นี่เราออกเลยนี่นี่นี่
คือผู้ใดเป็นคือจังอ่าให้ก็สันนี่คอมเมนต์มา
เออเขาเอิ่นอย่างอ่ะ
คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาตรงนี้เดี๋ยวพี่น้อง ใน TikTok ใน TikTok คอมเมนต์ตรงนี้ พี่น้องเริ่มกดดันนั่นนี่คือแบบว่าใน TikTok คอมเมนต์ตรงนี้เด้อพี่น้องตรงนี้ อืมผู้ใดอืมอยากเข้าไป TikTok เด้อเดี๋ยวน้องไม่สิทิ้ง ไอ ดี ไว้ในนี่เด้อพี่น้อง เขาไปเด้อ
อืม
อุ้ยขอขอเอาให้พี่ซี่นะ
<laughs>
อืม
เอาอีกอ่ะ น้องไม่เอายัง
เมื่อกี้เฮ็ดจังสี่ซื่อๆเอานี่มา ว่าสิเฮ็ดไม่ยาก
กินไก่บ่เห็นกินไก่ฮะ
อิ่มแล้วพี่น้อง
กินยังไหนคืออิ่มนะ พ่อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เมนู เอา เอาเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องสำหรับคลิปโอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเลยปิดคลิปนะลูก
อืม
อืม
สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าก็ขออภัยเด้อจ้าที่ฮักเด้ออีสานกับน้องใหม่เฮ็ดหยังผิดก็ขออภัยสู่คนสู่อย่างเด้อจ้าผู้มีเกียรติมีภัยเด้อพี่น้อง
อืม
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเด้อจ้า
สวัสดีครับ